โอเค อันนี้นะครับ ผมมีไอเดีย สำหรับพวก Ecosystem นะฮะ ไปเจอบอร์ดมือสองหรืออะไรพวกนี้นะฮะ controller ชุดนี้ผมถอดมาจากScara Robot นะครับ จริงๆ Scara Robot เนี่ยคุมด้วยนะฮะ 386 เนี่ย ถ้าเกิดว่าคนรุ่นเก่าๆ โบราณโบราณเนี่ยจะรู้จัก CPU 386 เป็น PC ตั้งโต๊ะนะครับ ทีนี้ controller เนี่ยมันก็โบราณก็ล้าสมัยแล้วนะฮะ มันก็ใช้ไม่ได้แหละ ทีนี้พอมาถึง จาก controller เนี่ยมันต้องมาชุด Servo Drive นะครับ ในนี้มันจะมี Servo Drive อยู่ 4 ตัว นะครับ ก็มี 2 บอร์ดนะฮะ บอร์ดที่ 1 มี 2 แกนนะครับ บอร์ดที่ 2 มี 2 แกน นะฮะ ก็ยังใช้ IPM ของ Mitsubishi อยู่ ทีนี้ ปัญหาคือชุดเนี้ยเราก็คงใช้ลำบากว่าวงจรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี สิ่งที่เรามาใช้ได้คือโมดูลนะฮะ IPM โมดูลเนี่ยนะฮะ สองตัว เราลองไปเปิด Lazada นะครับ Lazada ก็อยู่ประมาณสัก 700 นะครับ โอเคเนี่ยนะฮะโมดูลเนี่ย ทีนี้ความเป็นไปได้ในการที่เอามาใช้นะฮะ ถ้าเราเข้าใจตัว PowerModule หรือพวก ของ IGBT ที่เป็น Intelligent IPM เนี่ยนะฮะ มันจะมีวงจรนะฮะ มีสัญญาณควบคุมนะครับ ก็คือเราก็ไปดู Data Sheet นะฮะ โอเค ทีนี้เนี่ยฮะ อันเนี้ยก็ต้องมีความรู้แหละครับ ว่าอ่าน Data Sheet เป็นไหม หรือว่าเอาสัญญาณควบคุมมาควบคุมยังไง เราสามารถที่จะดัดแปลงโมดูลชุดนี้นะฮะ ไปใช้กับพวก AC Servo 101 นะครับ โดยที่อันเนี้ยผมจะไม่ถอดโมดูลเลย เอา sink เดิมนี่แหละนะฮะ แล้วก็ตัดสายสัญญาณออกนะครับ สังเกตนะครับ จะมีสัญญาณอยู่นะฮะ3 UVW เนี่ยนะฮะ เรามาดูชุดควบคุม เนี่ยสามอัน แล้วก็มีสัญญาณ fault อะไรพวกนี้นะฮะ เราก็ไปเช็คเอา ซึ่งก็ไปดู data sheet แทนที่เรามาถอดโมดูล แต่ถ้าบางคนมีฝีมือก็ถอดแล้วไปประกอบใหม่ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัด เพราะว่าเชิงช่างก็สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างของผมเนี่ยผมคิดง่ายๆเลย ไฟเข้านะฮะเนี่ยไฟเข้าแน่นอน เสร็จแล้วไอ้นี่มอเตอร์เลี้ยงแน่นอน ที่เหลือเอาสัญญาณควบคุมมาต่อ เพราะในนี้นะมันจะมีพวก C bootstrap หรือว่าDC compressor DC coupling อะไรพวกนั้นอยู่แล้วนะฮะ เราก็จะทำงานง่ายขึ้น ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเราก็ไม่ต้องจ่ายไฟเลี้ยงเข้าไปนะครับ เราไม่ตัดออกให้หมดให้เหลือโมดูลอย่างเดียว เราก็จ่ายไฟ 15 โวลต์เข้าที่โมดูลเนี่ยนะฮะ แล้วก็ เขียนโปรแกรมนะครับด้วย STM32 ก็ได้ หรือ ESP32 ก็ได้นะฮะ ก็ลองไปดู Data Sheet นะครับ ผม scroll เร็วๆแล้วกันนะครับ อันนี้หายากเอาไปหาเจอเนี่ยแหละนะครับเนี่ย data sheet โอเค ก็มีอุปกรณ์ไม่กี่ตัว ซึ่งมันจะครบอยู่ในระบบของมันอยู่แล้วนะฮะ เราก็สามารถจะเอา โมดูลตัวนี้ไปขับ servo motor นะฮะ ก็ดูตามสเปคว่ามันได้กี่โวลต์กี่แอมป์นะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ากลุ่มครับ ผมไม่ปิดสอนตลอด เพียงแต่ว่ามันมีต้นทุนนะฮะต้องเข้าใจกันด้วย ครับ ขอบคุณครับ